การส่ง URL ช่อง YouTube แล้วก็ชื่อช่องเนาะนะครับ วิธีส่งนะครับ เราก็เข้าไปที่ งานของชั้นเรียนนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกไอ้ตรงที่อาจารย์สั่งเนาะ อันนั้นมันจะอยู่ในเว็บฝึกหัดใช่ไหมครับ อันนี้อาจารย์สมมติอาจารย์เป็นเป็นเป็นงานเนาะอันนี้ของห้องอาจารย์เองอาจารย์ทดลองนะครับ เวลาเราจะส่งงานนะครับ เราก็ คลิกไปที่ดูงานเนาะนะครับอพอคลิกไปที่ดูงานเสร็จ โอเคพอเรา คลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปก็เอา URL ช่องของเรามานะครับจากนั้น URL ของเราเนี่ยเราก็คลิกตรงนี้นะครับ เพิ่มหรือสร้าง เราก็เลือกลิงก์เนาะนะครับ เราก็วางลิงก์ลงไป จากนั้นกดเพิ่มลิงก์ นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ช่องเราละนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ ใส่ตรงนี้ก็ให้เราระบุเป็นชื่อช่อง นะครับ ชื่อช่อง อาจารย์จะชื่อว่า Jakkatwo นะครับ จากนั้นก็ให้ใส่รหัสนักศึกษา หกสี่อะไรก็ว่าไป นะครับ แล้วก็ ชื่อนะครับ สมมติเป็น นาย ท่าน จ้อย นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ให้เรากดโพสต์ โอเคนะครับ แล้วก็จากนั้นตรงนี้นะครับแต่ไม่ยังไม่เสร็จนะ เราต้องกดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกส่ง นะครับ จากนั้นก็กดส่ง อ่ะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของการส่งงาน นะครับ